ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
เอ้ ยเสิร์ฟเลย
วันนี้หล่อจังเลยครับ
พี่ทานข้าวกันหรือยังอ่ะพี่เจถาม พี่ทานข้าวกันยังครับ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะพี่จุ๋ยค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณเองเป็นยังไงบ้างคะกับสมิติเวชเด็กเอง
เอาพี่เข้าไปเลย
อ๋อก็รู้สึกแบบว่าน่ายินดีมากๆนะคะที่มีเหมือนเป็นโรงพยาบาลศูนย์รวมแล้วก็เป็นของเด็กโดยเฉพาะอะค่ะคือด้วยความที่มีลูกสองดังนั้น รู้อยู่แล้วว่าการที่มีลูกเนี่ยสักวันมันอาจจะต้องป่วยแต่เราพยายามที่จะไม่ได้มาใช้บริการนะ <laughs> เราพยายามที่จะเรารักษาตัวเองดูแลตัวเองอย่างที่คุณหมอบอกอะค่ะว่าให้เราแบบมีสุขภาพที่แข็งแรงแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันอาจจะต้องมีสักวันหนึ่งแต่ก็คือ
ค่ะ
ไม่ได้ของพี่เขา
จะรู้สึกน่ายินดีว่าโอเคมันมีแหล่งหรือว่าศูนย์รวมของสิ่งที่มันทันสมัยในการรักษาทางด้านการแพทย์นะคะอยู่ที่สมิติเวชศรีนครินทร์อย่างเงี้ยค่ะให้เราได้แบบมาใช้บริการแล้วก็ถ้าในวันหนึ่งที่ลูกเราจำเป็นต้องมาใช้บริการก็จะมีความอุ่นใจว่าอย่างนั้น
ค่ะ ที่เราให้ความสำคัญอย่างเรื่องของบริการที่พี่จุ๋ยมันทำให้เราอุ่นใจไงบ้างไหมคะคุณพ่อคุณแม่
เอาจริงๆจุ๋ยเป็นเรียกว่าเป็นคนไข้หรือว่าลูกค้าของสมิติเวชอะมาตั้งแต่ที่ก่อนที่จะมีน้องพีเจอยู่แล้วอะค่ะทั้งพุทธและจุ๋ยดังนั้นการบริการที่นี่คือเชื่อมั่นได้ว่าแบบดูแลดีมากๆนะคะแล้วก็ดูแลดีแบบทุกภาคส่วนจริงๆแล้วก็มีอุปกรณ์ครบครันแล้วพอเหมือนแบบเราตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ลังเลเลยที่จะมาฝากท้องที่นี่มาฝากครรภ์ที่นี่แล้วก็ทั้งสองคนทั้งพีเจและน้องเจเพลก็คลอดที่นี่เหมือนกันดังนั้นเรื่องการบริการที่จุ๋ยได้สัมผัสมาด้วยตัวเองทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะก็ที่นี่คือบริการดีมากๆค่ะ
ให้ฝากเลยค่ะฝากเชิญชวนแล้วกันค่ะ
สำหรับพ่อแม่
อะไรนะคะ
เชิญชวนเชิญชวน
ที่กำลังเลือกโรงพยาบาล
เชิญชวนโอเค
อ๋อ เชิญชวน
โอ้เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
จริงๆอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีจริงๆสมิติเวชเขามีแบบคอนเซ็ปต์แบบว่าไม่อยากให้ใครป่วย
ค่ะ
แล้วก็คือ
นี่ไงน้องพูดอ่ะน้องอยากพูดอะไร
ของโรงพยาบาลเด็กก็คือโตไปไม่ป่วยคือจริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแต่เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองหรือรักษาค่ะก็อาจจะนึกถึงสมิติเวชนะคะเป็น
ค่ะ
choice ต้นๆเพราะว่ามีการบริการที่ดีมีการ
ค่ะ
ชึบ
รักษาที่ดีค่ะ
ครับ
นะคะตอนนี้
พี่เจจะเอาไมค์ จะเอาไมค์ไปทำอะไรครับพี่เจจะร้องเพลงเหรอ
พี่เจออกงาน เยอะมาก
พี่เจจะร้องเพลงใช่ไหม
พี่เจออกงานเยอะมากเลยครับ
อ่ะ พี่เจจะร้องเพลงไหมอ่ะ
พี่เจร้องเพลงไหมลูก
อ่ะเอาน้องร้อง อ่ะร้องเพลงอะไรดีพี่ชาอ่ะเชื่อฉัน
เนี่ยพอได้ไมค์เราก็ไม่ยอมร้องอ่ะลูก
เอ อ ทำไมพี่ร้องเพลงเชื่อฉันเดี๋ยวลงไปชื่อใครกันหรอ
อายไมค์อายไมค์
ตอนนี้เขาชอบเพลงของพี่อะไรนะ พี่อะไรนะตอบเต็มเต็มเสียงเต็มเต็มเสียง
พี่อะไรนะ พี่ชาทำไมต้องแอบ
พี่ชาครับ
พี่
บอกลูก
เขินตอนนี้เขาชอบเพลงเชื่อฉันของพี่ชาอยู่แล้วก็
ชา อ่า
เขินเป็นช่วงวัยที่แบบถ้าเจอใครสวยๆก็จะเขิน
โอ้ย
ก็คือคุณเลือกเพลงจากความสวยของนักร้องใช่ไหมคะ
สวยเหรอใครนะ เออ
ใช่ครับ
ก็จะมีแบบจริงๆชอบพี่หนุ่ยอำพลอะไรเงี้ยไมโครคือชอบแบบยุคแบบ80 90 ค่ะ
ทำไมถึงเป็นแบบประยุกต์นั้นน่ะ
จุ๋ยว่าพ่อแม่แหละ
อ่า
พ่อแม่มาสาย 90นี่แหละแล้วก็เปิดตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเปิดพี่เบิร์ดกล่อมอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่า อ่า
แล้วก็มีอะไรพี่ทาทา คือทุกคนเป็นพี่หมดพีเจก็จะเรียกพี่หมดเหมือนกันค่ะ
<laughs> เขาไม่ได้พี่
โอ้ยหนูจะปีนตัวป๊าป๊าเลยเหรอลูก
เป็นไงครับพาน้องมาออกงานเห็นแบบไม่งอแงไม่อะไรเลยจุ๋ย
คือก็ไม่งอแงแต่ก็อาจจะมีแบบนี้บ้างเพราะว่าด้วยความเป็นวัยเด็กผู้ชายนะตอนนี้เริ่มแบบเหมือนกล้ามเนื้อแข็งแรงปีนป่ายเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อากาศข้างบนเป็นไงครับ
แล้ว
อากาศข้างบนเป็นไงดีไหม
เราก็เริ่มแบบนึกออกไหมเริ่มสโมนเล็กๆละค่ะ
ดีไหม
มีการบรีฟอะไรก่อนมางานไหมคะ
คือจะบอกเขาตอนคืนเลยว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่าเราจะไปทำงานนี้นะเราต้องมีไปงานนี้นะสมมุติว่าโอเควันนี้เรามาเปิดโรงพยาบาลเด็กที่สมิติเวชก็จะบอกเขาว่าโอเคเรามาคือบอกเหมือนคุยเป็นผู้ใหญ่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวตก
อ่า
อะค่ะ แล้วก็ให้เขากินอิ่มนอนหลับที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อ่า
แล้วก็คือปล่อยฟรีปล่อยจอยไปเลยลูกจะทำอะไรก็แล้วแต่ลูก
อ่า
ครับ
เพราะว่า เขาเพิ่ง2 ขวบอะเนาะก็ไปกะเกณฑ์อะไรมากไม่ได้ค่ะ
อย่างการเลือกรับงานล่ะครับพี่จุ๋ยเพราะว่ามันก็จะมี
ปีน
detail หลายอย่างเหมือนกันเช่นงานเย็นหรืองานเช้าหรืออะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวตก อยู่ดีๆก่อน
อ๋อ
มันต้องจัดการยังไง
จุ๋ยจะดูนิดนึงว่าจะไม่ตรงกับเวลากินเวลานอนเขาเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันไหนที่พอที่จะเหลื่อมๆเวลาแล้วเราสามารถ manage ได้อันนั้นจะรับแต่ว่าถ้าไหนที่แบบว่า เป็นเวลาที่เขาต้องกินต้องนอนเลยจริงๆอ่ะรบกวนเวลากินเวลานอนจะไม่เอาเพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กวัยนี้คือกินนอนนะคะแล้วก็ให้เขาได้ใช้แบบพัฒนาการของเขาประสบการณ์ของเขาในวัยของเขาจะไม่ได้ไปแบบบังคับอะไรมากค่ะก็จะเลือกรับงานจริงๆแล้ว
กินพอไหม ค่ะ เมื่อกี้ย้อนกลับไปเรื่องของการเปิดเพลงให้ฟังบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันมีข้อดียังไงบ้างครับพี่จุ๋ยกับการที่แบบลูกได้ฟังเพลงได้ฟังอะไรที่มันแบบ relax อะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็เป็นเด็กอารมณ์ดีนะคะแล้วก็ชอบเหมือนชอบฟังเพลงอ่ะคือพีเจจะไม่แบบไม่ได้ดูจอที่เป็นแบบ เป็นเรื่องราวอะไรมากมายนะแต่ว่าจะชอบฟังเพลงจะ
อือฮึ
ค่ะ
ชอบดูแบบพี่ๆที่เขาร้องเพลงอะไรเงี้ยอยู่บนแบบเวทีเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จุ๋ยก็จะไม่ให้ลูกแบบจับโทรศัพท์เองจะแบบเหมือนอยู่แล้วก็บอกเขาว่านี่เพลงของใครเขาก็จะรู้ว่านี่เพลงใครเพลงใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะแนวนั้นคืออันนี้มันไปตามความชอบของเขานะก็เลยเหมือนเสิร์ฟเรื่องเพลงให้เพราะว่าเขาชอบแบบนี้
ทำ
แต่เราก็เลือกเพลงคนโตเลยให้น้องฟัง
มันดีตรงที่ว่าเพลง 80 90 น่ะคำในการร้องมันชัด
ฟังง่ายดนตรีฟังง่าย
ฟังง่ายเขาร้องตามได
บว้กกับคุณพ่อคุณแม่ชอบอะไรเงี้ยก็คือตั้งแต่ในท้อง
บริการ
โอ้พี่เจโอ้ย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 หัว อย่าเดี๋ยวป๊าป๊าไม่หล่อ โอเค
ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยดวงใจแล้ว
อันไหนพี่เจร้องสิ
เอาไปเลยแล้ว
หนึ่งสองสามเอาไปเลย
เอาไปเลย เอาไป
เอาไปเอาไป
เห็นไหมเห็นไหมพี่เขาทำอย่างนี้เหมือนพีเจเลยอ่ะ
อ่ะ ขอมือขวาหน่อยพี่เจขอมือขวาหน่อยมือขวา
ได้เปล่า ได้เปล่าเอาไปเลย
ทำได้เปล่าชาวร็อก พีเจอึ้งผมพ่อแบบผมป๊าก็คือพังแล้ว
พี่เจ พี่เจอยู่ไหนอ่ะ
พีเจอยู่ข้างบนค่ะ
พี่เจอยู่ไหนอ่ะ ฮะ
อย่างวันนี้บอกว่ามาทำงาน โอ้อันนี้อะไรอ่ะมังกรลูก
อ๋อมังกรอ๋อ
พี่มังกร
พี่มังกร พี่เจวันนี้เรามาโรงพยาบาลอะไรครับ โรงพยาบาลอะไรครับ สมิติอะไรครับ
สปีตีเลยคะ จับหัวเขาจับหัว
โอ้โหจับหัวหัวป้าพังหมดแล้วอ่ะครับ
เราทำให้เราได้เห็นเขา relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แบบร้องเพลงออกมาหรือว่าฮัมเพลงอย่างเงี้ยมัน fulfill ในฐานะคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้างอะครับ
คือยิ่งเวลาเผลอๆอะค่ะคือเขาจะร้องได้ยาวมากๆคือเราก็แอบนั่งแอบยิ้มอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีถ้าไปแบบว่าขอถ่ายร้องให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
คือจับหัว
จะไม่ค่อยทำแต่ว่าถ้าในช่วงเวลาเผลอๆจะร้องมาเป็นเหมือนเป็นเพลงยาวๆเลยอะ คือสมัยเพลงอาจจะเก่านิดนึงคือโอ้ปะปาโอ้มามาปะปามามาของพี่ลุงดำ
อ่า ค่ะ
วงฟอยเวอร์รู้จักกันไหมนะรู้จักอาจจะรู้จักกันบ้าง
หัวเราะแห่ๆแปลว่าไม่รู้จักแน่ๆ
แม่ยังไม่รู้จักเลยแต่ว่าพอดีพี่ที่บ้านที่เขาแบบโตกว่าแม่เขาเปิดให้ฟังแล้วเขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเขาก็ร้องได้ยาวมากๆเราก็รู้สึกว่าโอเค ถ้ามันเป็นกิจกรรมที่เขาชอบแล้วก็แบบร้องได้ได้ภาษาด้วยอ่ะก็ส่งเสริมก็เปิดให้ฟัง
เขาเต้นไหม
แต่เขาจะติดเขินใช่ไหมคุณแม่เวลาแบบเจอกล้อง
เพิ่งมาเขินตอนนี้เมื่อตอนที่ไปงานเลโก้ไปเดินแบบเซ็นทรัลยังไม่เขินเพิ่งจะเป็นวัยเปลี่ยนนะคะว่าแบบพอเจอผู้หญิง ใส่สายเดี่ยวเกาะอก เมื่อวานไปเจอพี่หนิงปณิตาคือไม่สบตาหันหน้าหนีแล้วจุ๋ย
อ่า
ก็ถามเขาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบป้าหนิงโป๊โป๊เจเจจะคุยกับ อีกคนนึงมากกว่าก็คือพี่ธัญญา
อ่า
ใส่แบบใส่ดีๆคุณใส่เสื้อดีๆคุณก็ต้องใส่ดีๆเขาบอกว่าป้าหนิงไม่ใส่สูท
ใส่สูท
อ่า
อะไรเงี้ยจุ๋ยก็ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งให้พ่อก็ดูคือเขาจำได้หมดเลย
แสดงว่าพี่จุ๋ยจะต้องไม่มีการใส่สายเดี่ยวหรืออะไรให้เขาเห็นเลยถูกปะ
โอ้แม่ปิดถึงคอหอยเห็นไหมล่ะ
อ่า ไม่ได้เลย
ไม่ คือไม่รู้อันนี้ไม่ได้สอนเอาจริงๆไม่ได้สอนคือเขาเห็นเหมือนคนที่ใส่แบบใส่เดี่ยวแล้วแบบเหมือนเห็นแบบตรงหน้าอกตรงเนี้ยเนินๆนิดนึงอ่ะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยโป๊เหมือนเขาก็แยกได้ไงจุ๋ยก็ไม่รู้นะจุ๋ยก็งงเหมือนกันว่าเพราะจุ๋ยไม่ได้สอนว่าอะไรอะไรโป๊หรือไม่โป๊เพราะเวลาเพื่อนจุ๋ยมาอย่างเงี้ยใส่เสื้อกล้ามอ่ะเขาก็จะบอกน้าโบไปใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยน้าเหมไปใส่เสื้อคือห้ามแบบห้ามถอดเสื้อคลุม
อ่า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 
แม่ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเหมือนคุณลูกแบบชอบคนเรียบร้อยเลยอะ
แม่จะรอดู
อ่า
แม่จะรอดูตอนโตจะเป็นยังไงแม่จะรอดู
สเปคเหมือนคุณพ่อ ที่จะต้องเหมือนคุณแม่
พ่อไม่ได้ชอบคนเรียบร้อย
อ่า
จุ๋ยไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้น
พี่เจวันนี้แม่โปไหมคะ
วันนี้มันมีโปโปไหม
โปไหม ไม่โป
ไม่โป โอเค
แสดงว่าเราก็ใส่โปให้ลูกเห็นไม่ได้เลยเดี๋ยวลูกก็ให้ไปใส่เสื้อใช่ไหมคุณแม่
สำหรับแม่แม่ก็ใส่ปิดอย่างนี้ของแม่อยู่แล้วปกติเขาไม่ค่อยได้เห็นอะไรแม่ใส่บอบแบมแบมมากเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะพอลูกชายแบบว่าดูแบบโป๊ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างในฐานะที่เป็นคุณพ่อ
ครับ เราก็ตลกดีครับขำเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาอย่างที่คุณจุ๋ยบอกว่าเวลาใครมาบ้านแล้วถ้าแบบแต่งตัวเช่นแบบเกาะอกหรือว่าถ้าเสื้อแล้วแบบคอกว้างนิดนึงเขาก็จะบอกเราว่าเขาให้ชี้โปโปอะไรอย่างเงี้ยไปหาเสื้อมาใส่ปิดอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
จะรอดูเหมือนที่พี่จุ๋ยบอกไหมคะ
ใช่จะรอดูจะรอ
ครับ ไม่รู้ว่าโตขึ้นจะบอกให้ปิดหรือเปล่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เจขอบคุณครับพี่เจสวัสดีพี่ๆด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายับายด้วยลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
บบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ
ส่งจุ๊บด้วย
เอ้ยเอาเช็ดน้ำลาย
เช็ดน้ำลายน้ำลายเต็มเลยนะ
น้ำลาย
สภาพป๊าป๊าเป็นยังไงเนี่ยฮะ